เอาละเก็บของขึ้นรถเร็ว
เออ
แล้ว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 เว้ย เฮ้ยมีรถผ่านไป
เฮ้ยเนี่ยมันรถนักวิทยาศาสตร์นี่หว่ามันจะหนีอะไรวะน่ะ
มีซอมบี้กำลังมาเว้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วหนีเว้ยแล้วเนื้อเรื่องอันนี้ได้อะไรคือจะเป็นเนื้อเรื่องที่บอกว่านักวิทยาศาสตร์หนีซอมบี้แค่นี้นะโอ้ยซอมบี้ฝูงใหญ่มากโอเคก็สวัสดีทุกคนครับผมวันนี้เรามาอยู่กับตัวละครที่มีชื่อว่า Policeman Diaz เรียกว่า Police แล้วกันสำหรับตัวเนี้ย stat พื้นฐานนะจะเป็นตัวที่แบบเลือดเยอะอยู่แล้วนะแต่ว่าอันนี้ผมใส่ของมาแล้วตอนนี้ก็จะมีเลือดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย damage สามร้อย เอ จี เก้าสิบหก cooldown สามสิบ วิตัวนี้จะมี skill Close Combat Protection ซึ่ง skill นี้มันจะทำให้โดน damage ระยะประชิดเบาลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็คือแบบถึกกับตัวตีใกล้ลุย Easy อ่าเจอเข้ากับ Policeman ตำรวจตัวนี้เหมือนว่าก็จะถึกกับตัวตีใกล้เจอซอมบี้ตำรวจนะตัวตีใกล้ตีเข้าไปเนี่ย damage มันก็จะแบบเบาลงอ่ะเหมือนกับ Police ฝั่งผมเลยผมเนี่ยจะต้องแบบเอาตัวตีไกล oh my god เหมือนว่าไอ้แบบซอมบี้ตัวนี้มันจะฟื้นคืนชีพได้ตลอดเวลาหรือเปล่าไม่แน่ใจเฮ้ยบ้านผมเกือบแล้วไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หรือว่าใช่ก็ไม่รู้อ้าวมาเลย Policeman Policeman จังหวะนี้นะก็เดินขึ้นหน้ามาแล้วละซอมบี้ฟื้นคืนชีพไม่นะตีอายสามดาว เจ็บปวดอื้อระเบิดไปอื้อระเบิดไปอีกรอบหนึ่ง อดสามดาวแล้วอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวไปตามเก็บเองก็ได้โอเคจังหวะนี้ก็แบบตีใส่ซอมบี้ไปรัวๆแล้วสิ่งกีดขวางคืออะไรไหนว่าสิ่งกีดขวางอ๋อเนี่ยเหรอก็ไม่เห็นว่ามันจะขวางเท่าไหร่เลยเท่าที่สังเกตนะเหมือนว่าแบบตัวที่แบบตีระยะอ่าเรียบร้อยตัวที่แบบตีระยะไกลเนี่ยมันจะแบบไม่ตีฐานศัตรู mission สอง normal ด่านต้นๆจะแบบไม่ค่อยเถื่อนเท่าไหร่เดี๋ยวนะซอมบี้พวกนี้ถ้าเกิดว่าผมจำไม่ผิดนะมันจะคืนชีพได้ตลอดเวลาน่าจะอย่างนั้นเดี๋ยวมาดูกันผมว่าใช่นะโอเคได้น้ำมาละน้ำพุ่งไอ้ซอมบี้ที่มีหมวกนี่แหละใช่ใช่ใช่นั่นไง คืนชีพตลอดเวลาเว้ยวิธีที่จะกำจัดมันเนี่ยง่ายมากใช้ไฟแต่ว่าตอนนี้ใช้ไฟไม่ได้โอ้มโอเคมือลั่นโอ้ยฝั่งผมตายหมดเลยอ่าใจเย็นๆใจเย็นๆปล่อยถังมาปุ๊บเก็บน้ำแล้วก็ออ policeman มาเผาไฟไปตุ้มมาเลยคาร์ลอสแล้วก็ถังมาเผาไฟไปตุ้มด่านเนี้ยต้องมีแบบเผาไฟเว้ยถ้าไม่มีเผาไฟเนี่ยคือซอมบี้มันก็จะแบบฟื้นคืนชีพตลอดเวลาเนี่ยคือตายไปแล้วนะแล้วก็ลุกใหม่ฆ่าอีกก็ลุกอีกถ้าไม่โดนเผาร่างอ่ะยังไงแม่งก็ลุกขึ้นมาเรื่อยๆซึ่งจังหวะนี้นั้นฝั่งผมนั้นก็ตบบ้านอยู่เว้ยบอกเลยว่าถังไฟเนี่ย the best สามดาว mission สาม easy ลุยที่ mission นี้ก็จะเจอซอมบี้สาย heal แล้วก็จะเจอซอมบี้ที่แบบมีชุดเกราะเข้าไปตีโอเคตี damage แรงอยู่เว้ยสามร้อยกว่า แล้วก็จะมีซอมบี้ชุดเกราะซึ่งแบบวิ่งมาเร็วมาก critical ไปเด้เออชุดเกราะเหมือนว่าแบบจะต้องฆ่าสองทีนะครั้งแรกเนี่ยปลดชุดเกราะมันอีกครั้งหนึ่งก็คือแบบฆ่ามันแล้วซอมบี้ก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมา โอเคใจเย็นๆมาตรงนี้เผาแบบพวกเดียวกันฌาปนกิจแล้วก็ policeman มาเลยสำหรับ policeman เนี่ยมันจะแบบตีไกลนะแต่ว่ากระสุนเนี่ยจะกระจายถ้าเกิดว่าศัตรูอยู่ไกลกระสุนอาจจะแบบโดนไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่ถ้าเกิดว่าแบบศัตรูอยู่ใกล้ๆนะมันจะโดนกระสุนแบบเต็มๆเลย policeman เนี่ยก็เลยจะจ่าย damage ได้ค่อนข้างเยอะกับศัตรูที่แบบมาประชิดกระสุนมันจะกระจายออกเป็นกรวยอะจากแคบแล้วก็กระจายไปกว้างอะไรประมาณนี้ยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งโดนแบบกระสุนเต็มๆแล้วจังหวะนี้นะ Grenadier ก็ตบบ้านไปยังไม่มีใครมาเลยเหรอฮัลโหลกระจอกจริงๆเลยด่านนี้เรานี่มันช่างเป็นอัจฉริยะเหลือเกินปาระเบิดไปไม่โดนแต่ว่าชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ mission สี่ด่านนี้จะเจอซอมบี้ที่แบบเป็น firefighter ซึ่งน่าจะกันการระเบิดกันไฟ กันพิษน่าจะประมาณนั้นไม่แน่ใจอ่ะเดี๋ยวลองปาระเบิดดูเนี่ยแหละผมเอา Grenadier มาแล้วระยะประมาณนี้แล้วโยนไป ตูม <laughs> ก็ไม่เห็นว่ามันจะกันการระเบิดเลยจังหวะนี้ Policeman จ่าย damage ไปสามร้อยกว่าแล้วก็มาเลย Redneck นะจังหวะนี้คาร์ลอสก็ยิงรัวๆไปประมาณนั้นแหละหวดไปหมับหมับสวยไปตบบ้านมันไม่กล้าจุดไฟอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวซอมบี้แม่งก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมา ฟื้นมาแน่ๆไม่ต้องห่วงนะฟื้นมาแล้ว <laughs> ฟื้นมาก็โดนคาร์ลอสยิงโอเคเอ้ยนี่ไงถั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 งแล้วก็จุดไฟตุ้มไปโอเคเดี๋ยวไปดูซิว่าซอมบี้ firefighter เนี่ยมันทำอะไรได้ผมก็เริ่มจำไม่ได้แล้วเนี่ยซอมบี้แม่งมีหลายชนิดจัด firefighter ซอมบี้ตัวนี้จะต้านทานไฟแล้วก็มันจะระเบิดเมื่อตาย undead ซอมบี้ตัวนี้มันแทบจะทำลายไม่ได้แต่ว่ามันสามารถโดนเผาได้ที่บอกว่าทำลายไม่ได้ก็เพราะว่ามันจะแบบฟื้นคืนชีพได้ตลอด mission ห้าใครแต้มบุญน้อยๆก็หนีไปนะทุกคนนั่นได้ item แล้วก็แบบได้ซอมบี้ด้วยตีมาเลย Redneck หมับหมับสวยจังหวะนี้นะ Redneck ก็เข้าไปตีกับ Policeman ซึ่งบอกเลยว่าโดนฟ้าผ่าตายไม่เป็นไรซะที่ไหนล่ะเป็นแล้วแหละแบบเนี้ยไม่ไหวแล้ว Redneck ไปเพิ่มแย่แล้วสามดาวผมยังไงดีอากดขวดมาช่วยไม่ได้ดวงไม่ออกน้ำไม่ค่อยพุ่งเดี๋ยวนะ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 ไม่นะสามดาวผมน้ำไม่พุ่งไงถ้าน้ำพุ่งนะผมปล่อย Grenadier แบบไปทำ damage ช่วงแรกไปแล้วเนี่ย โอ้ zombie girl มา oh my god oh my god oh my god โอเค แล้วก็ปาระเบิดไปตูมไม่โดนใครเลยจังหวะนี้นะเดี๋ยวมีตัวคืนชีพเปล่า zombie girl มาปึ๊บ my god oh my god oh my god Policeman เป็นอย่างไรเล่าเมื่อกี้แบบโดน zombie girl จ่าย damage นะเว้ยแต่ว่าแบบโดน damage เบาลงไง Policeman เนี่ยมีประโยชน์อยู่นะต่อให้ damage แรงแค่ไหนแต่ถ้าเกิดว่าตายง่ายเงี้ยมันก็แบบไม่ค่อยดีหรอกอ้าวโดนฟ้าผ่าตายไปเร็ว Redneck ไปหวดสู้กับมันก่อนแล้วก็มาเลยถังถังไฟตู้มไปหนึ่งทีถังไฟก็เอาไม่ค่อยลงแล้วเนี่ย Policeman ไปเออถังไฟมา Redneck ไป ด้านบนซี Redneck โอ้ ยหรือว่าผมแบบปล่อยผิดจังหวะวะมาตรงนี้เผาไฟไปตู้มโอเค Redneck ก็โดนไปด้วยแต่ว่าน้ำพุ่งนะ Police มา Redneck ไปเพิ่มแล้วฟ้าผ่าไปดิ ด่าน hard นี่มัน hard เจงๆเลยตูมเผาไฟไปหนึ่งทีแล้วบ้านผมโดนอีกแล้วอู้โอ้โหสามดาวไม่ได้แล้วปืนกลไปปืนกลรัวๆโอเค Redneck ไปเพิ่มเลยรีบไปตีจบบ้านมัน Zombie Girl มาโอเค ด่านไหนที่แบบมีฟ้าผ่านะคือด่านนั้นยากจริง mission หกเจอซอมบี้ไฟฟ้าแล้วก็เจอซอมบี้ตำรวจแล้วก็พุ่งมาเลยโอเค Redneck ไม่ตายเว้ยแต่ว่าน้ำไม่พุ่งไอ้ผู้ชายขายน้ำคนนี้นี่โอ้โหแล้วตัวเก่าฟื้นมาเป็นซอมบี้แล้วน้ำก็ยังไม่พุ่งฮัลโหลเดี๋ยวนะเผาศพดีไหมรอเผาทีเดียวเลยตูมเรียบร้อยน้ำพุ่งไม่พุ่งไม่พุ่งอีกแล้วเอาวางถังไป รอเผาศพโอ้ยซอมบี้ไฟฟ้าโอเคโอเคเผาศพไปแล้วก็มาเลย Grenadier จังหวะนี้ก็ปาระเบิดไปเลยครับผมตูมถ้าปล่อย Grenadier ได้เนี่ยส่วนใหญ่มักจะชนะแล้วเพราะว่า Grenadier เนี่ยเป็นตัวตีประชิดแล้วผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะถึกอะและ skill ระเบิดเนี่ยถ้าเกิดว่าใช้โดนนะมันก็จะค่อนข้างแรงด้วยมาเลยคาร์ลอสโอเค Redneck ไปเพิ่มโอเคสวยคาร์ลอสตัว damage ชั้นดีนะตีไกลไปดิโอ้ ได้ยินเสียงตุ้มตุ้มสายฟ้าพุ่งมา Police มาเพิ่มหนึ่งตัวแล้วก็ปล่อยถังแดงมารอเผาศพเสียงซอมบี้ไฟฟ้ามาอีกแล้วพอมีแต่ตัวตีไกลเนี่ยมันไม่ยอมตีบ้านนะเว้ยต้องแบบส่ง Redneck ไปรัวๆไปตีบ้านเขาเร็วๆเร็วๆก่อนที่ซอมบี้ฝูงใหญ่จะมาและในจังหวะนี้นั้นก็ชนะไป Nightmare แปดมาดูซิว่าจะไหวหรือเปล่าสำหรับด่าน Nightmare เจอซอมบี้ตัวยักษ์ไม่แน่ใจว่าซอมบี้ตัวนี้มันจะแบบมีพิษหรือเปล่าอดแล้วสามดาวแต่ว่าจังหวะนี้นะน้ำพุ่งรัวๆแล้วไปเลยระเบิดของฉัน ตูม Farmer มาและ Grenadier จังหวะนี้นะก็หัวแรกกับศัตรูแล้วเหมือนว่าจะไม่ติดพิษแล้วก็จังหวะนี้ระเบิดไปอีกรอบหนึ่งตูมสวยแล้วก็มาตรงนี้ตูมระเบิดมา Policeman มาเรียบร้อยงานอาจจะงอกได้น้ำมาครับผมอันนี้คือแบบขนาดน้ำพุ่งรัวๆนะด่าน Nightmare นี่มันยากจริงๆถ้าน้ำไม่พุ่งเนี่ยผมบอกเลยยากกว่านี้อีกถังแดงดีไหมปล่อยถังแดงมาจังหวะนี้ตบกับซอมบี้ตัวใหญ่อยู่แล้วก็ตบบ้านอยู่ครับผมระเบิดมาแล้วแต่ว่าซอมบี้ยังไม่มาปาระเบิดไปหนึ่งทีเรียบร้อยสองดาว Demon ซอมบี้ตัวนี้เวลาที่มันโจมตีแล้วมันจะจ่าย damage ทุกตัวเนี่ยโดนหมดแต่ damage มันน้อยอะ damage แปดสิบ Nightmare เจ็ดกดน้ำเลยโอเค Redneck ไปก่อนเลย มาแล้วตุ้มเออใช่ขนาดเมื่อกี้อยู่ตั้งไกลนะ Redneck ก็ยังแบบโดนโจมตี Redneck ไปเพิ่มรัวๆนะจะไหวหรือเปล่าไม่ไหวแล้วแล้วทำไมส่ง Redneck ไปเยอะขนาดนั้น Redneck ไปเพิ่มบ้านผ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 มสู้เขาสู้เขา Farmer มาสู้เขาเร็วๆ oh my god เเมื่อกี้ส่ง Redneck ไปเยอะเกินอ่ะ นั่นไงโดนสายฟ้ามันอีกแล้วน้ำมาโอเค Grenadier มาเรียบร้อยตัวแท้งชั้นดีเอาระเบิดไปเกณฑ์ เออสวยโอ้ยโอ้ยน้ำล่วงรัวๆมันต้องอย่างนี้สิคือเกมเนี้ยมันอยู่ที่น้ำเลยถ้าน้ำพุ่งอ่ะโอกาสชนะมันจะเยอะถ้ารอบไหนเนี่ยดวงไม่ดีน้ำไม่พุ่งเนี่ยพูดเลยว่าเหนื่อยโอเคน้ำพุ่งอีกแล้ว demon แม่งมารัวๆไม่สนใจละเออปล่อยถังแดงไปน้ำพุ่งดีมาก โอ้ my god โอ้ my god เออได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่สามดาวต้องเข้าแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ด่าน normal ที่ฝนตกน่าจะเป็นด่านสุดท้ายในวันนี้แล้วเพราะว่าน้ำมันกำลังจะหมดซึ่งซอมบี้ตัวเนี้ยถ้าจำไม่ผิดนะถ้ามันตายมันจะระเบิดแล้วมันจะแบบเป็นพิษเดี๋ยวมาดูกันว่าใช่พิษหรือเปล่าตัวที่ต้านพิษจะมีแค่ firefighter ซึ่งแบบไม่ได้ใส่มาตุ้มฟ้าผ่าแล้วก็เอาระเบิดไปเกณฑ์คาร์ลอสไปปล่อยไฟลงมาจุดไฟมาโดนพิษแน่นอนน่ะเออใช่เห็นปะหลอดเลือดกลายเป็นสีน้ำเงินเลยสีน้ำเงินก็คือแบบติดพิษนั่นแหละจังหวะนี้ต้องรีบตบบ้านเขาแล้ว Redneck ตัวเดียวจะตบทันไหมเนี่ยตูมฟ้าผ่าไปได้แต่ว่า Police ยังรอดนะเหมือนว่าจะไม่ไหวนะเนี่ยเฮ้ยน้ำไม่พุ่งเลย Redneck ติดพิษอยู่ด่านนี้ต้องอาศัยแบบ firefighter ต้านพิษ oh my god ซอมบี้ตำรวจมาแล้วแล้วก็ปึ๊บไฟมาฟ้าผ่า ไม่นะสามดาวยังไงดี Redneck ไปเพิ่ม oh my god โอ้โหจะชนะอยู่แล้วเชียวย่าจุดไฟไปเออกดน้ำมาคาร์ลอสไปเก็บน้ำทำไมเปิดถังน้ำไม่น่าจะชนะแล้วเนี่ยไอตัวนี้แม่งโคตรถึกเลยเนี่ยไอตัวใส่เกาะเนี่ยอันแล้วโดนฟ้าผ่าบ้าบอโอเคเก็บน้ำมา farmer ไปหวดไปก่อนจังหวะนี้นะโอเค Redneck แกจะต้องทำได้ฉันมั่นใจในตัวแกอันนี้มาเปิดหัวร้อนเก็บน้ำมา Grenadier ไปคาร์ลอสไปไปตบบ้านเขาได้ไหมได้โปรดเถอะขอร้องวางถังแดงไปเร็วๆจะไม่ทันละเว้ยหวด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 บ้านมันหวดบ้านมันหวดบ้านมันอีกสองวิวายวายโอ้เกือบจะแพ้โอ้แม่งฉิวเฉียดมากขอบคุณทุกคนที่มารับชมครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ